เฮ้ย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 รถแห่หมาพี่น้องเอ้ย ยาวไปยาวไป อุ้มมาพี่อุ้มอุ้มมายาวแล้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 วยาวก่อนนี่
เจสซี่มาแล้วค่ะ
มาละติ
มาแล้วค่ะ
มุดขี้ดินมาแล้วพี่น้องเจสซี่
จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมาคอยดิ
ยาวไปยาวไปเอาเต้นเต้นอุ้มเต้น
เอาเต้น เต้นเร็ว เต้นเร็วเต้น เอาเต้นเร็ว มึงงามมั้
<laughs> ตั้งนั่งลงนั่งลงดีๆ
อากาศร้อนก็ต้องใส่สิละค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้มอุ้มยกหน่อยยกหน่อยเร็วๆยกหน่อย
เต้นเร็ว เต้น เต้นเร็ว
เฮ้ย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 
จะปวดมวนเหรอ
โอ้ยบ้านเฮามันแรง เจสซี่ล่ำขอฝน
เอา ดูเขาดูเขา
สู่เขาสู่เขาบ้านเฮามันแรง ไปซ้ายอ่ะนะ ฮะ
มาเอาเลยนี่
ไปเลย
มาเพ่มาเพ่
ไปหาลำขอฝนค่ะ ไปแล้วหมอลำขอเขามาละเด้อพี่น้อง
มา
ได้อิหยังก็เอาเด้อ เราจะไปเปิดหมวกนะคะจะไปเปิดหมวก เปิดหมวกขอเข่าเด้อคนละปอสองปอ
เอาที่แยกเลยวะ
เปิดหมวกสี่แยกนี่ตี เฮ้ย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 
มามามา หมาตัวน้อยตัวใหญ่เด้อ หมาดุหมาบ่ดุเด้อหมาบ่ดุจ้า หมาน่ารักค่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องรถเข็นหมาค่ะ มื้อนี้สิลำแห่หมา เฮ้ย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 ว้ารถนั่น อุ้ม
เอาเต้นแล้วเร็วลุก
เอาเลยเอาเลย ยาวไปยาวไป ตังเป็นสีงงๆแล้วตัง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเต้นเต้นเต้นเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถแห่หมาค่ะพี่น้องรถแห่หมา เฮ้ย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  ไปแล้ว ไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว มาทำไมมามามา อยากอายคน กลางแยกโพดอุ้มอยากอายคนนะ เจ้าม่วนวะนี่ฮะ เจ้าก็จะไปตำม่วนแท้เนาะ อ่ะเด้อมาเด้อ ยาวไปยาวไป บ่ท่วมกะแรงแล้วพี่น้องเอ้ยกลางแยกเลยสี่แยก เฮ้อ ไปแล้ว
ถอยถอย มามามา
อุ้มอยากอายคนอุ้มว่าอุ้มรับบ่ได้ อันนั้นสิไปใส่แล้วนะ เจ้ารถเพิ่น <laughs> เต็มถนนเลยรถ <laughs> วัยรุ่นสิตีกัน วัยรุ่นตีกันหนาหมอลำ แม่นบ่ คณะมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พี่น้อง มาหาอันลำ ตามสี่แยก คนละเปาะสองเปาะเด้อ ไปแล้วพี่น้องรถแห่หมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว ยาวไปยาวไป บ่ได้สนใจแล้วผุนไปหากินหญ้าดีกว่า
อุ้มอยู่ไทย
<laughs>
อุ้มอยู่ไทย
ยาวไปยาวไป เจสซี่มาแล้วนะคะ <laughs> บ่ท่วมกันแรงแล้วพี่น้องเอ้ย ไงง่องละทั้งผุน มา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  รถแห่หมาค่ะรถแห่หมา <laughs> ลูกสาวไม่ได้สนใจเลย มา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 ไปหยังพุ่น ถอยถอยถอย ไปแล้ว ไปแล้วเขา
เห็นผู้บ่าวบ่น่ะ
เห็นบ่พี่ทองนี่เห็นบ่นี่รถแห่หมาเด้อนี่ บ้านเฮามาแรง ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเจสซี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ